เรื่องโดราเอมอนนะครับแทบจะทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่เป็นตอนเดี่ยวๆที่จบในตอนของมันเองแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันก็มีบางตอนเหมือนกันนะที่มีการเชื่อมโยงหรืออ้างอิงจากตอนในอดีตหรือในอนาคตด้วยยกตัวอย่างเช่นที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีก็คือตอนที่อยู่ในเล่ม 6 ที่ชื่อลาก่อนโดราเอมอนที่ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1974 เดือน 3 โดยที่ตอนนี้นะครับก็จบลงที่การที่โดราเอมอนเนี่ยกลับโลกอนาคตซึ่งก็เป็นตอนที่อาจารย์คนวาดเนี่ยกะจะจบเรื่องโดราเอมอนพอดีเลยด้วยแต่พอผ่านไปหลายเดือนน่ะพอมอนได้รับความนิยมสูงอ่ะอาจารย์ก็เลยกลับมาวาดต่อในตอนที่ชื่อโดราเอมอนกลับมาแล้วแล้วพอเปิดตอนมันเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่โนบิตะกำลังนั่งซึมๆอยู่ในห้องตัวเองที่ไม่มีโดราเอมอนอยู่ก็คือมันเชื่อมกันโดยตรงแบบนี้เลยหรือถ้าเกิดเป็นลักษณะอ้างอิงก็จะเป็นเช่นอันนี้นะฮะจะอยู่ใน Comic Plus เล่ม 6 ตีพิมพ์เมื่อปี 1976 เดือน 5 ในตอนที่ชื่อเกลียดขี้หน้าหมอนั่นชะมัดโดยตอนเนี้ยโนบิตะเนี่ยจะตกใจมากที่ชิซุกะพูดว่าเธอกำลังนึกถึงคนที่จะมาเป็นสามีเธอในอนาคตโดราเอมอนเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรต้องกังวลหรอกนะเราเคยนั่ง time machine ไปดูชีวิตของนายใน 25 ปีข้างหน้ามาแล้วนายคือผัวของชิซุกะแน่ๆซึ่งตอนที่โนบิตะเคยนั่ง time machine ไปดูนั่นก็นั่นแหละตอนเจ้าสาวของโนบิตะที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีเพราะงั้นเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกันในตอนอื่นๆบ้างว่ามีการเชื่อมโยงอ้างอิงกันแบบนี้อีกยังไงบ้างนะฮะโดยเริ่มที่อันแรกก็คือมันจะอยู่ใน Fujiko F. Fujio Complete Edition เล่มที่ 7 ตีพิมพ์เมื่อปี 1975 เดือน 3 จะเป็นตอนที่มีชื่อว่า Animal Headphone ที่เปิดตอนมันเนี่ยไอ้เจ้าแอนกับเจ้าโอนะฮะมันกำลังแกล้งแมวอยู่พอเจ้าของแมวมาเนี่ยใจแอนก็เลยป้ายความผิดไปให้โนบิตะโดราเอมอนเนี่ยก็เลยเอาของพิเศษชิ้นเนี้ยให้เจ้าของฟังแมวพูดดูก็เลยทำให้รู้ว่าคนแกล้งตัวจริงคือใครก็เลยทำให้ใจแอนกับซึเนโอะเนี่ยโมโหมากแล้วก็ตามล่าตัวโนบิตะและตอนนี้มันก็จบลงด้วยการที่โดราเอมอนเนี่ยพูดว่าไม่ต้องห่วงฉันยังมีของเจ๋งๆอีกเยอะเลยในกระเป๋าโนบิตะก็บอกว่าเฮ้ยจริงดิคราวนี้จะหยิบอะไรออกมาอีกล่ะซึ่งมันก็ดูเหมือนจะมีอะไรต่อนะแต่กลายเป็นว่ามันก็จบตอนตรงนี้ไปเลย จากนั้นเดือนถัดมานะครับในฟูจิโกะคอมพลีทเล่ม 7 เล่มเดิมเลยในตอนที่ชื่อขนมขี้หมีดังโงตาโมโมทาโร่ที่เป็นขนมที่ให้ใครกินแล้วจะเชื่องเนี่ยมันจะเปิดตอนมาที่ใจแอนกับซึเนโอะยังโกรธแค้นโนบิตะอยู่โดยยังพูดต่อจากตอนเก่าเลยว่าถ้าเกิดเจอโนบิตะเนี่ยนะฉันไม่ปล่อยมันไว้แน่มอนก็พูดต่อจากตอนที่แล้วเหมือนกันเลยว่าเขาอาจจะหยิบของดีออกมาให้ก็คือหายากอยู่เหมือนกันนะที่โดราเอมอนเนี่ยจะเขียนตอนต่อเนื่องกันในลักษณะที่มีการจบแบบ cliffhanger ไว้ในตอนแรกด้วยมาที่ตอนต่อมานะครับตอนนี้ถูกตีพิมพ์เมื่อเดือน 2 ปี 1971 ในนิตยสารรายเดือนแล้วก็จะมาอยู่ในรวมเล่มฉบับที่ 5 ก็คือตอนที่ชื่อโดราเอมอนเต็มไปหมดคิดว่าหลายๆท่านน่าจะรู้จักตอนนี้กันดีนะที่โนบิตะเนี่ยเอาโดรายากิมาล่อให้ม่อนทำการบ้านให้หน่อยโดราเอมอนเนี่ยก็เลยนั่ง time machine ไปเอาตัวเองในหลายชั่วโมงข้างหน้า มาช่วยทำจนสุดท้ายก็ฟัดนัวกันเองทำให้ตอนจบนะครับโนบิตะก็รู้สึกสำนึกผิดเขาก็เลยเอาโดรายากิกองโตเนี่ยมาขอโทษโดราเอมอนแต่ม่อนเนี่ยกลับตอบกลับว่าฉันกลัวโดรายากิเอาไปให้พ้นนะและตอนนี้ก็จบลงจากนั้นในเดือนถัดมานะครับในนิตยสารรายเดือนจะมีตอนที่มีชื่อว่าทำอะไรเร็วๆหน่อยสิที่จะเปิดตอนมาโนบิตะเนี่ยนะจะเอาโดรายากิมาให้ม่อนแล้วก็บอกว่านี่ไงของโปรดของนายเลยนะโดราเอมอนก็รีบสวนเลยว่าฉันจะไม่ทำการบ้านให้นายอีกแล้วเว้ยก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องอิงจากตอนที่แล้วของเดือนที่แล้วโดยตรงเลยซึ่งที่จริง2ตอนนี้ในฉบับรวมเล่มนะครับเขาก็จะเอาให้มันอยู่ในเล่ม5เล่มเดียวกันเลยนะแต่ปัญหาก็คือเขาดันเอาไอตอนทำอะไรเร็วๆหน่อยสิขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยตามมาด้วยโดราเอมอนเต็มไปหมดในอีกหลายตอนถัดมาแทนซะงั้นเพราะงั้นถ้าเกิดใครที่อ่านแต่รวมเล่มเนี่ยก็อาจจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นตอนที่เชื่อมกันโดยตรง มาที่ตอนต่อมานะครับอันนี้สังเกตยากกว่าอันที่แล้วอีกก็คือในตอนที่ชื่อคุณครูมาอีกแล้วถูกตีพิมพ์ในนิตยสารรายเดือน8ปี1988ฉบับรวมเล่มเนี่ยก็จะเป็นเล่ม40ซึ่งตอนนี้มันก็ตามชื่อตอนเลยที่ครูเนี่ยมาหาโนบิตะที่บ้านโนบิตะเนี่ยก็ตกใจมาขอให้ม่อนช่วยแล้วมันก็จะมีฉากที่โดราเอมอนเนี่ยพูดว่าแต่ว่าเมื่อเร็วๆเนี่ยนายเพิ่งใช้สแตมรอยเท้าจูงใจหลอกไปหยกๆเองนี่นาโนบิตะก็เลยบอกว่าครูอ่ะไม่ใช่ผู้ที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆแบบนั้นช่วยฉันอีกครั้งเถอะนะซึ่งบทสนทนานี้นะครับจะเป็นการอ้างอิงถึงตอนที่มีชื่อว่าสแตมรอยเท้าจูงใจที่ถูกตีพิมพ์ในนิตยสารรายเดือนตอนเดือน7ปี1988ซึ่งตอนนั้นน่ะโนบิตะเนี่ยก็จะใช้ของพิเศษสแตมที่ว่าเนี่ยป้องกันไม่ให้ครูเข้าบ้านก็คือถ้าเกิดเราอ่านนิตยสารรายเดือนน่ะเราอาจจะรู้เลยว่ามันต่อกันเพียงแต่ปัญหาก็คือไอตอนสแตมรอยเท้าจูงใจเนี่ยนะครับมันไม่ได้ถูกตีพิมพ์ในฉบับรวมเล่ม45เล่มแต่มันจะไปอยู่ใน Fujiko Complete Edition เล่ม16แทนเพราะงั้นถ้าเกิดใครอ่านแต่รวมเล่มปกติเนี่ยคงจะงงมากเลยว่าไอของวิเศษสแตมนี่มันคืออะไรวะ และจะรู้เรื่องได้เนี่ยก็ต้องไปซื้อตัว Complete เล่ม16มาอ่านด้วยเรียกว่าชวนอึดอัดเหมือนต้องซื้อ DLC เกมเพื่อจะรู้เนื้อเรื่องเต็มๆยังไงก็ไม่รู้ มากันที่ตอนที่เชื่อมกันตอนต่อมานะครับก็คือตอนที่มีชื่อว่ากล้องตุ๊กตา free size อยู่ในฉบับรวมเล่ม40ส่วนอันที่เป็นนิตยสารเนี่ยจะถูกตีพิมพ์เมื่อเดือน4ปี1989โดยเรื่องราวของตอนนี้ก็คือชิซุกะจังเนี่ยอบคุกกี้ก็เลยชวนโนบิตะกับเดคิซุงิไปกินแต่โนบิตะไปไม่ได้เพราะต้องถอนหญ้าตามที่แม่สั่งม่อนเนี่ยก็เลยเอาของวิเศษที่ถ่ายคลายออกมาจะออกมาเป็นชุดตุ๊กตาพอใส่แล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นคนนั้นไปเลยซึ่งบทสรุปท้ายตอนนี้ก็คือเดคิซุงิและก็ซึเนโอะนะฮะที่ปลอมเป็นโนบิตะได้ไปกินคุกกี้ที่บ้านชิซุกะจนหมดโดยที่โนบิตะเนี่ยไม่ได้กินเลยสักชิ้นเดียวซึ่งก็ดูเป็นจุดจบของเรื่องนี้ที่น่าจะไม่มีอะไรต่อได้แต่กลายเป็นว่ามันมีตอนที่มีเรื่องราวต่อจากตอนนี้ด้วยโดยตอนที่ต่อจากตอนนี้นะครับมันจะอยู่ในโดราเอมอน Comic Plus เล่ม6ถ้าเป็นนิตยสารรายเดือนเนี่ยจะพิมพ์ตอนเดือน11ปี 1989 ในตอนที่ชื่อนาฬิกาปลุกตัวเอง ซึ่งเปิดตอนมาเนี่ยโนบิตะที่กำลังมึนๆอยู่เนี่ยนะชิซุกะจะเดินมาทักว่าเห็นคราวก่อนเนี่ยเธอชอบคุกกี้ที่ฉันทำก็เลยว่าจะทำอีกอะจ้ะซึ่งก็ทำให้โนบิตะนะครับมุ่งมั่นมากเพราะเขาจะพลาดแบบรอบที่แล้วอีกไม่ได้แล้วและในตอนท้ายตอนนะครับเดคิซุงิที่เคยกินคุกกี้มาแล้วเนี่ยเขาก็จะพูดว่าคุกกี้ฝีมือชิซุกะจังอร่อยมากเลยนะซึ่งมันก็ถูกต้องเพราะตอนก่อนหน้าเนี่ยเดคิซุงิก็เคยกินมาก่อนจริงๆเพียงแต่เจ้าซูนิโอนี่แหละที่ดันพูดราวกับว่าตัวเองไม่เคยกินมาก่อนว่า อยากลองชิมไวๆจังก็คือถ้าเกิดมองตอนแรกจะคิดว่าเนี่ยเป็นคำพูดปกติแต่ที่จริงเนี่ยซูนิโอกำลังโกหกว่าไม่เคยกินก็คือถ้าเกิดการที่หลายๆตอนมันเอามากระจัดกระจายแบบเนี้ยคนอ่านแต่รวมเล่มปกตินี่ก็คงจะไม่สังเกตอะไรแบบนี้มาก่อนเลยก็ได้อะนะ ทีนี้ที่พูดมาก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นตอนที่เชื่อมกันโดยที่ระยะเวลาตีพิมพ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ห่างกันมากแต่เดี๋ยวตอนต่อจากเนี้ยเราลองมาดูตอนที่มันเชื่อมกันและระยะเวลาห่างกันมากๆบ้างละก็คือในตอนที่ชื่อเครื่องวาดภาพทุกที่ทุกเวลาที่อยู่ในฉบับรวมเล่ม 41 ถูกตีพิมพ์ลงนิตยสารเมื่อเดือน 7 ปี 1989 นะครับในตอนเนี้ยโนบิตะเนี่ยจะใช้ของวิเศษที่สามารถวาดภาพร่างออกมาได้อย่างถูกต้องถูกที่ทุกเวลาเพียงแค่เราเลือกไปในแผนที่โลกเท่านั้นมันก็จะสเก็ตออกมาได้เลยซึ่งมันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่โนบิตะนะครับลองสุ่มๆขึ้นมาแล้วก็จะมีภาพนี้โผล่มาแล้วโนบิตะเนี่ยก็พูดว่าประเทศญี่ปุ่นในยุคหินที่เคยไปผจญภัยกันเมื่อคราวก่อนนี่นาเฮ้ยคิดถึงตอนนั้นจังซึ่งฟังแล้วเนี่ยคิดว่าหลายๆท่านน่าจะอ๋อเลยว่ามันเป็นการอ้างอิงถึงโดราเอมอน The Movie ภาคกำเนิดญี่ปุ่นที่ถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาคมปี 1988 ซึ่งที่เห็นในภาพเนี่ยมันก็คือตอนที่พวกโนบิตะเนี่ยพักอยู่บนต้นไม้ตอนที่ตามหาพวกสัตว์เลี้ยงของเขาแล้วก็จะมีอีกฉากหนึ่งที่คล้ายๆกันแบบนี้ด้วยก็คือในฉบับนิตยสารรายเดือน 7 ปี 1990 ส่วนฉบับรวมเล่มก็จะเป็นฟูจิโกะคอมพิวเล่ม 17 นะครับจะเป็นตอนที่ชื่อไปญี่ปุ่นเมื่อ 70,000 ปีก่อนเรื่องราวก็คือพ่อแม่โนบิตะนะฮะกำลังคุยกันอยู่ว่าบริเวณที่พวกเขาอยู่เนี่ยอาจจะโดนเจ้าของที่ดินขายไปทำแมนชั่นก็ได้โนบิตะก็เลยบอกพ่อแม่ว่าถ้างั้นเราไม่ซื้อที่ดินไปเลยล่ะพ่อแม่ก็บอกว่ามันแพงนรกเลยนะทำให้โนบิตะนะครับกลัวว่าจะไม่มีที่อยู่เขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าถ้างั้นเราก็ย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อยึดพื้นที่ให้เป็นของครอบครัวเราดีไหมและโนบิตะเนี่ยก็พูดต่ออีกว่าเมื่อวันก่อนน่ะเราก็เพิ่งไปญี่ปุ่นเมื่อ 70,000 ปีมาก่อนเองไม่ใช่หรอตอนนั้นพื้นที่ดินในญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่มีใครเป็นเจ้าของเหมือนกันนะซึ่งคำพูดเนี้ยก็เป็นการอ้างอิงถึง The Movie ภาคกำเนิดญี่ปุ่นเช่นกันเพียงแต่ที่โนบิตะพูดว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยในเวลาจริงอะนะเรื่องราวก็ผ่านมาร่วม2ปีแล้วในตอนที่มันตีพิมพ์แสดงว่าโลกของเรื่องโดราเอมอนเนี่ยเวลาไหลไปช้ามากเลยนะเนี่ย มาที่ตอนต่อมานะครับอันเนี้ยย้อนไปไกลกว่าเดิมอีกมันจะอยู่ใน Fujiko Complete Collection เล่ม 14 ส่วนนิตยสารรายเดือนเนี่ยก็จะเป็นของเดือนมกราคมปี 1982 ในตอนที่ชื่อไล่ตามเจ้าหญิงนิ้วโป้งที่เปิดตอนมาเนี่ยนะฮะโนบิตะก็จะหยิบหนังสือในชั้นออกมาแล้วเขาก็จะพูดว่าเฮ้ยนี่เราเคยมีหนังสือแบบนี้ด้วยเหรอวะแล้วโดราเอมอนก็จะตอบว่านี่ไม่ใช่หนังสือแต่มันคือเข็มกลัดนิทานที่เราเคยใช้เมื่อนานมาแล้วต่างหากซึ่งคำว่านานมาแล้วของโดราเอมอนนี่มันคือนานจริงนะครับก็คือย้อนกลับไปเมื่อตอนเดือน 6 ปี 1972 จะมีตอนหนึ่งที่ตีพิมพ์ลงในนิตยสารที่มีชื่อว่าเข็มกลัดนิทาน ซึ่งตอนเนี้ยจะอยู่ในฉบับรวมเล่ม 3 ด้วย โดยมันจะเป็นของพิเศษที่เซวาชิส่งมาให้โนบิตะ ที่พอใครใส่เข็มกลัดนิทานเรื่องไหนไว้เนี่ย ก็จะเจอเหตุการณ์ในโลกจริงแบบเดียวกับนิทานเรื่องนั้น ซึ่งตอนเจ้าหญิงนิ้วโป้งนั้นเนี่ยถูกตีพิมพ์เมื่อปี 1982 ส่วนตอนเข็มกลัดนิทานน่ะตีพิมพ์เมื่อตอนปี 1972 ถ้าเป็นเวลาในโลกจริงก็คือ 10 ปี โอ้โห นี่มันก่อนโนบิตะเกิดอีกนะ แต่คนเขียนยังจำได้นี่สุดยอดเลยนะฮะ มาที่ตอนต่อมานะครับ อันนี้จะอยู่ในฟูจิโกะคอมพลีทเล่ม 16 ส่วนนิตยสารรายเดือนเนี่ยก็จะออกเมื่อเดือน 6 ปี 1988 ในตอนที่ชื่อโลกกระจกเวอร์ชั่น 2 ที่เปิดตอนมาเนี่ยโนบิตะจะอิจฉาที่ซูเนโอะได้ลองขับรถเจ๋งๆ ก็เลยไปขอให้ม่อนช่วย ม่อนก็แย้งว่าเองต้องรออายุ 18 ก่อนถึงจะไปสอบใบขับขี่แล้วก็ขับรถได้ โนบิตะก็เลยสวนว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมีถนนที่เราสามารถขับรถได้โดยไม่ต้องมีใบขับขี่อยู่นะ โลกในกระจกไง ซึ่งคิดว่าอันนี้หลายๆท่านน่าจะจำได้ว่าของวิเศษโลกในกระจกเนี่ยเคยโผล่มาครั้งแรกในฉบับรวมเล่ม 33 ที่ออกเมื่อเดือน 6 ปี 1982 ในตอนที่ชื่อโลกในกระจก ที่โนบิตะเนี่ยหนีใจแอนมาแล้วโดราเอมอนเนี่ยก็ใช้ของวิเศษชิ้นนี้ช่วย แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งที่มีการใช้กระจกนี้ อันนี้ทุกคนจำได้แน่นอนก็คือ The Movie ภาคสงครามหุ่นเหล็ก ที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1985 เดือน 8 ที่โนบิตะนะครับต้องการประกอบหุ่นขนาดยักษ์โดยไม่มีใครมายุ่ง แล้วเขาก็พูดขึ้นมาว่านานมาแล้วอ่ะเราเคยเข้าไปในโลกในกระจก โลกที่เหมือนกับโลกนี้ทุกอย่างแต่ไม่มีคน ก็คือโนบิตะเนี่ยพูดถึงการใช้กระจกเมื่อตอนเล่ม 33 นั่นเองนั่นแหละ มาที่ตอนต่อมานะครับจะอยู่ในคอมิกพลัสเล่ม 2 ส่วนในนิตยสารรายเดือนเนี่ยจะออกตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี 1973 เป็นตอนที่มีชื่อว่าโตขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยจะจัดการใจแอนให้เข็ดหลาบเลย ซึ่งในตอนนี้ก็จะเกิดเหตุการณ์ต่างๆ นานาจนทำให้โนบิตะนะครับถูกใจแอนไล่ล่า และตอนนั้นเนี่ยโดราเอมอนก็จะพูดว่าฉันจะให้นายยืมเครื่องมือชวนทะเลาะที่นายเคยใช้ก่อนหน้านี้ แล้วโนบิตะก็พูดว่าเออจริงด้วย ถ้าใช้เครื่องมือนั่นน่ะไม่มีวันแพ้แน่ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่โดราเอมอนว่ามันนานขนาดไหนเนี่ยนะครับ ก็คือ 3 ปีก่อนหน้าในเดือน 5 ปี 1970 นะฮะ ในฟูจิโกะคอมพลีทเล่ม1เนี่ย ตอนที่ชื่อเครื่องมือทะเลาะ จะเปิดตอนมาโนบิตะจะถูกสารพัดสารเพโดนรังแกเลยทำให้เขาเซ็งมาก โดราเอมอนเนี่ยก็เลยเอาของวิเศษที่มีชื่อว่าเครื่องมือทะเลาะออกมา โดยของวิเศษชิ้นนี้มันไม่ได้มีแค่อันเดียวนะ แต่มันมีส่วนประกอบแบ่งออกมาเป็น 3 อันก็คือ 1. ลิ้นพร้อมรบที่โนบิตะเนี่ยจะละเลงลิ้นได้รวดเร็วมากๆ 2. ถุงเท้าสายฟ้าที่จะทำให้วิ่งเร็วมาก แล้วก็ 3 ถุงมือ power ที่จะทำให้มือเนี่ยมีแรงขั้นสุดยอด ซึ่งในตอนนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าไอ้ของพิเศษพวกนี้มันมีการทำงานที่ผิดปกติ อย่างเช่นโนบิตะนะครับแค่จะเตะรถเบาๆ แต่กลายเป็นว่ารถปลิวพังยับไปเลย ซึ่งโนบิตะเนี่ยก็โมโหโดราเอมอนมาก ที่ทำไมเอาของที่โหดขนาดนี้มาให้ใช้วะเนี่ย แต่กลายเป็นว่าหลายปีผ่านไปอ่ะทั้งคู่ก็อยากจะหยิบมันกลับมาใช้กับใจแอนอีกครั้ง เรียกว่าใจแอนได้แหลกสลายแน่ๆ ดีนะที่เครื่องมือเนี่ยมันพังไปก่อน ทีนี้ที่พูดมานะครับก็จะเป็นลักษณะเต็มที่เนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงกันตอน2ตอนเท่านั้นแต่มันก็จะมีบางอันด้วยนะที่เชื่อมกันยาวๆหลายตอนเลยอย่างเช่นในฉบับรวมเล่ม 41 นะครับตีพิมพ์เมื่อปี 1989 เดือน 8 ในตอนที่ชื่อดินเนอร์โชว์สุดสยองมันจะเปิดตอนมาที่อยู่ๆใจแอนเนี่ยก็โผล่มาที่บ้านโนบิตะแล้วเขาก็ถามแม่โนบิตะว่าประธานชมรมโกดะทาเคชิแฟนคลับอยู่ไหมครับซึ่งถ้าอยู่ๆเรามาอ่านตอนนี้เลยเนี่ยเราก็จะงงแน่ว่าแฟนคลับไหนวะแต่ในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวเนี้ยมันเชื่อมกันยาวถึง4ตอนเลยนะฮะโดยย้อนกลับไปครั้งแรกสุดเนี่ยเมื่อเดือน 11 ปี 1982 7 ปีก่อนในรวมเล่ม 33 นะครับตอนที่ชื่อ Fever Giant Fan Club โดยตอนเนี้ยจะมีเหตุการณ์ต่างๆนานาที่โนบิตะเนี่ยถูกกดดันให้ก่อตั้งชมรมแฟนคลับของใจแอนขึ้นมาแต่สุดท้ายเนื่องจากความรุนแรงของของวิเศษที่มันมากเกินไปอ่ะก็ทำให้ใจแอนเนี่ยต้องขอยุบชมรมนี้ในที่สุดแล้วพอปีถัดมานะครับในปี 1983 เดือน 12 ในฉบับรวมเล่ม 35 มันจะมีตอนที่มีชื่อว่าจดหมายสุดฮอตถึงใจแอนที่เปิดตอนมาเนี่ยเซนิโอะก็จะพูดว่าเขาได้เป็นผู้บริหารของชมรมแฟนคลับซึบาสะจังแล้วนะแล้วก็ทำให้ใจแอนเนี่ยโมโหมากซึ่งโดราเอมอนเนี่ยก็พูดถึงเหตุการณ์นี้ว่าใจแอนเนี่ยคิดว่าตัวเองเป็นนักร้องดังนั้นสำหรับเขาแล้วเนี่ยซึบาสะจังก็คือคู่แข่งโนบิตะก็บอกว่าเออใช่แล้วเราเคยสร้างแฟนคลับของใจแอนขึ้นมานี่นามอนก็บอกว่าเออแล้วตอนนั้นน่ะเราก็ปล่อยมันไปเฉยๆแบบนั้นเลยเราเคยถึงขนาดมีทั้งเข็มกลัดแล้วก็รางวัลสมาชิกเลยด้วยนะแต่ตอนนี้ไม่รู้มันหายไปไหนหมดแล้วซึ่งตอนนี้มันก็เชื่อมโยงจากตอนของปีที่แล้วโดยตรงเลยทำให้ในตอนนี้นะครับทั้งม่อนและก็ตะเนี่ยก็พยายามอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือใจแอนอีกครั้งและเรื่องราวของตอนนี้ก็จบลงที่ใจแอนน่ะซาบซึ้งโนบิตะมากก็เลยให้ของขวัญชิ้นยักษ์เอาไว้ให้ จากนั้น6เดือนต่อมานะครับก็คือปี 1984 เดือน 6อ่ะในรวมเล่ม 38 ตอนที่ชื่อคอนเสิร์ตใจแอนอีกแล้วซึ่งตอนนี้จะมีฉากที่แอนม่อนกับตะเนี่ยปรึกษากันอีกครั้งเกี่ยวกับคอนเสิร์ตของใจแอนซึ่งในบทสนทนาเนี่ยจะมีฉากที่แอนพูดว่าถ้านายเป็นประธานแฟนคลับอ่ะนายก็ต้องจริงจังเรื่องนี้มากกว่านี้สิก็คือโนบิตะเนี่ยถูกแต่งตั้งให้กลายเป็นประธานแฟนคลับของใจแอนอย่างไม่เต็มใจไปแล้วนั่นเองแล้ว5ปีหลังจากตอนเนี้ยก็จะมาถึงตอนดินเนอร์โชว์สุดสยองที่พูดไว้ก่อนหน้านี้นั่นเองที่ว่าทำไมอยู่ๆใจแอนเนี่ยถึงได้ไปบอกแม่โนบิตะได้ว่าเขามาตามหาประธานชมรมแฟนคลับเรียกว่าตอนที่เกี่ยวกับแฟนคลับใจแอนเนี่ยมีเกี่ยวข้องกันถึง4ตอนกินเวลาทั้งหมด7ปีแถมเชื่อมโยงกันหมดเลยด้วยถือว่าสุดยอดเลยนะตอนเนี้ย มาที่อันต่อมานะครับโดยอันเนี้ยจะเป็นลักษณะของตอนที่รู้ว่าเชื่อมกันได้ยากและถ้าเกิดอ่านแบบปกติโดยมันจะอยู่ในฉบับรวมเล่ม39นะครับตอนที่ชื่อคดีฆาตกรรมใจแอนที่ใจแอนร้องเพลงอยู่แล้วก็จะมีครูใหญ่โรงเรียนดนตรีกังปรีเนี่ยมาขอเป็นผู้จัดการให้แล้วก็บอกว่าจะทำให้ใจแอนเนี่ยเป็นนักร้องที่ดีขึ้นซึ่งที่จริงแล้วครูใหญ่คนนี้เนี่ยนะครับหลอกใจแอนเพราะเขากะจะอัดเสียงใจแอนแล้วเปิดให้พวกนักเรียนฟังแล้วก็หาคนที่เสียงคล้ายๆใจแอนที่ร้องเพลงดีกว่าเนี่ยมาเปิดเชื่อมต่อกันเพื่อจะได้โฆษณาโปรโมทให้รู้ว่าถ้าเกิดมาเรียนที่โรงเรียนของเขาเนี่ยก็จะร้องดีขึ้นขนาดไหน ซึ่งใจแอนที่ไม่รู้เรื่องเนี้ยเขาก็นั่งรอครูใหญ่มารับอย่างใจจดใจจ่อที่ลานว่าง และตอนนี้ก็จบลงแบบนี้เลย ซึ่งมันก็ดูเป็นการจบแบบปกติของเรื่องม่อนที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆอะนะ แต่ที่จริงแล้วนะครับ เรื่องราวเนี้ยยังมีต่อด้วย ก็คือใน 16 ปีต่อมานะครับ มันจะอยู่ในหนังสือโดราเอมอนเอนไซโคลพีเดียจะมีฉากที่โดราเอมอนกับโนบิตะเนี่ยมาที่โรงเรียนสอนร้องเพลงนี่อีกครั้ง แล้วเขาก็พบว่ามันได้กลายเป็นโรงเรียนสอนเต้นที่มีชื่อว่าปุลิปุลิไปแล้ว แล้วคนในตึกเนี่ยก็มาบอกด้วยว่าโรงเรียนสอนดนตรีนั่นน่ะล้มละลายไปแล้ว ดูเหมือนว่าระหว่างที่พวกผู้อำนวยการครูใหญ่2คน ตอนที่กำลังอัดคลิปโปรโมทเสียงใจแอนอยู่นั่นน่ะทั้งคู่ก็เป็นลมแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลไป ก็คือโรงเรียนสอนดนตรีแห่งเนี้ยถูกทำลายเพราะเสียงร้องใจแอนนั่นเอง แต่เอาเหอะ พอคิดว่ามันเป็นโรงเรียนที่หลอกลวงคนอื่นเนี่ยก็ไม่แปลกที่จะล้มละลายอะนะ แต่ก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่คุณใส่แล้วเนี่ยไม่ล้มละลายแน่ก็คือ แว่นของแบรนด์ Ophtus ตัวใหม่ ที่คราวเนี้ยเขาก็ไป collab กับอนิเมะเรื่อง Spy X Family ก็เลยปล่อยแว่นออกมาเป็นแว่นสีชมพูสุดน่ารักชื่อวาคุวาคุที่ตัวแว่นเนี่ยจะถอดแบบมาจากน้องอาเนียเลย ทั้งกรอบแว่นที่จะมีกิฟของอาเนีย ขาแว่นเนี่ยก็มีลายชุดของน้องอาเนียด้วย ก็คือแว่นตัวเนี้ยน่ารักชั้นเยี่ยมเต็มเปี่ยมไปด้วยความปิติของฤดูใบไม้ผลิตามสไตล์น้องอาเนียเลย แล้วก็บิดงอได้ไม่พังตามสไตล์ของ Ophtus ใครเห็นแว่นนี้แล้วก็รู้สึกเบิกบานสำราญใจอยากเป็นเจ้าของนะครับก็แนะนำให้รีบติดต่อสั่งซื้อเลยนะเพราะเขาบอกมาว่าตัวนี้ขายดีขั้นสุดเปิด pre-order ไป2รอบแล้วก็เกลี้ยง แล้วตอนนี้เขาก็กำลังเปิดรับ pre-order อีกรอบอยู่พอดี ใครสนใจก็อย่ารอช้าครับ รีบไปติดต่อที่เพจ Ophtus ได้เลย ถ้าสั่งซื้อก็อย่าลืมใส่โค้ดชื่อช่องผม cloudsphere นะ ก็จะได้ส่วนลด 100 บาทด้วยอ่ะเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปของดียังไม่หมด คือนอกจากแว่นวากุวากุอ่ะเขาก็ยังมีแว่นอีกตัวด้วยก็คือแว่น Spy Game ที่อันนี้ก็ collab เรื่อง Spy X Family เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นแว่นสีดำมาดเท่เกินห้ามใจ ที่เป็น DNA ของเรื่อง Spy X Family อย่างแท้จริง โดยตัวเนี้ยวัสดุของเขาก็จะใช้ของเกรดดี แล้วก็มีเลนส์กัน UV ที่ใส่กันแดดออกไปข้างนอกได้แบบสบายๆ แถมก็แข็งแรงทนทานตามสไตล์ Ophtus ใครอยากได้แว่นกันแดดเท่ๆแบบนี้นะครับก็ติดต่อไปที่เพจ Ophtus ได้เลยนะฮะมีโปรของแถมด้วย แต่คือเขาผลิตมาจำนวนจำกัดอะรีบหน่อยนะเดี๋ยวหมด แล้วถ้าเกิดสั่งซื้อก็เช่นเดิม อย่าลืมใส่โค้ดชื่อช่องผม cloudsphere ก็จะได้ส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ อ่ะทีเนี้ยเราลองมาดูตอนที่มันเชื่อมกัน โดยจะขอเน้นหนักไปที่โดราเอมอน The Movie กันบ้างนะครับ โดยอันแรกนะฮะ จะอยู่ใน The Movie ภาคท่องแดนเวทมนต์ซึ่งตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 1983 เดือน 9 โดยมันจะมีฉากที่พวกโนบิตะนะครับอยู่ในขั้วโลกใต้ทำให้ทุกคนเนี่ยหนาวกันมาก แล้วโนบิตะเนี่ยก็เผลอหลับไป ซึ่งตอนนั้นเนี่ยโนบิตะก็ละเมอพูดประมาณว่าแค่ทานิดเดียวอ่ะยิ่งหนาวก็ยิ่งอุ่นขึ้น ก็เลยทำให้โดราเอมอนนึกขึ้นได้ว่า อ๋อ เมื่อก่อนนานมาแล้วอ่ะ เราเคยใช้ของวิเศษชิ้นนี้ ตอนที่แข่งความอดทนกับใจแอนไง ซึ่งมันก็คือครีมตรงกันข้าม ที่เป็นครีมที่ทาลงบนตัวแล้วก็จะทำให้อุ่นขึ้นเมื่ออากาศเย็น แล้วครีมตรงกันข้ามเนี่ยที่ว่าเคยใช้มานานแล้วนี่มันนานขนาดไหนล่ะ ก็คือ 11 ปีก่อนโน่นนะครับ ในโดราเอมอนเล่มหนึ่งที่ตีพิมพ์เมื่อปี 1972 โดยจะมีตอนที่มีชื่อว่าหิมะร้อนๆจ้า ที่ตอนนั้นเนี่ยจะมีการแข่งขันของโนบิตะและก็ใจแอนเซนิโอเลยว่าใครจะทนหนาวได้มากกว่ากัน และโนบิตะเนี่ยก็ทาครีมตรงกันข้ามเนี่ยออกไปสู้ ซึ่งก็ถือว่าสุดยอดเลยนะ ที่ของวิเศษที่เก่าขนาดเนี้ยอาจารย์คนว่ายังจำได้ แล้วก็เอาไปใส่ในเนื้อเรื่องใน 11 ปีต่อมาด้วย มาที่อันต่อมานะครับ จะอยู่ใน The Movie ภาคบุกแดนใต้พิภพเผชิญอัศวินมังกร ที่ตีพิมพ์เมื่อเดือน 11 ปี 1986 ที่เปิดเรื่องมาเนี่ยโนบิตะก็จะมาโวยกับโดราเอมอนนะครับว่าเขาต้องหาไดโนเสาร์ตัวเป็นๆมาให้ได้ แล้วมอนก็บอกว่าก่อนหน้านี้นานมากแล้วอ่ะพวกเราเคยใช้ดาวเทียมถ่ายภาพสำรวจแอฟริกามาแล้วนะ ตอนนั้นน่ะโคตรลำบากเลย เพราะแค่แอฟริกาที่เดียวอ่ะภาพมันก็ถ่ายมาตั้ง9,300,000 รูปแล้ว ดูจนตาลายหัวสมองเบลอไปหลายวันเลย ซึ่งการอ้างอิงเนี่ยมันหมายถึงตอนไหนน่ะหรอ ก็คือย้อนกลับไป 5 ปีก่อน The Movie ภาคนี้มานะครับ ในปี 1981 เดือน 9 ใน Doraemon The Movie ภาค บุกดินแดนมหัศจรรย์ ที่เปิดตอนมาเนี่ยพวกโอกับแอนเนี่ยนะ ก็อยากจะรู้ว่าในโลกเนี้ยมันยังมีพื้นที่อะไรหลงเหลือให้เขาสำรวจอะไรใหม่ๆบ้างไหม แล้วมันก็จะมีฉากที่โดราเอมอนเนี่ยใช้ของวิเศษดาวเทียมส่วนบุคคลน่ะเพื่อไปถ่ายภาพรอบๆโลกมาแล้วส่งมาให้ แล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งที่ม่อนพูดว่าแค่แอฟริกาที่เดียวอ่ะก็มีพื้นที่ 27.9 ล้านตารางเมตร ภาพหนึ่งถ่ายได้ 3 ตารางกิโล ก็แปลว่าจะได้ภาพมา9ล้าน3แสนรูป ตรวจกันตายแน่นอนแบบนี้ ก็คือมันคงจะเป็นความทรงจำที่โหดร้ายของโดราเอมอนมากเลยนะ เขาก็เลยเอามาพูดอีกครั้งใน The Movie 5 ปีถัดมา แต่ว่าประโยคที่ม่อนบ่นในภาคอัศวินไดโนเสาร์เนี่ยนะครับ ในเวอร์ชันแอนิเมชันเนี่ยเขาตัดทิ้งไปเลย ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลดีนะ เพราะคนส่วนใหญ่เวลาดูโดราเอมอน The Movie นะครับ ก็มักจะเลือกดูเป็นภาคๆอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ได้ดูทุกตอน มาที่อันต่อมานะครับก็คือ The Movie ภาคกำเนิดญี่ปุ่น ที่เปิดตอนมาเนี่ยโนบิตะจะหนีออกจากบ้าน แล้วเขาก็จะใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ ไปโผล่ที่หมู่บ้านในภูเขาแห่งหนึ่ง แล้วโนบิตะเนี่ยก็จะพูดว่านี่คือหมู่บ้านบนภูเขาทาคาอิที่เราเคยมาก่อนแล้วนี่นา ซึ่งโนบิตะเนี่ยเคยมาที่นี่เมื่อไหร่นั้นเนี่ยนะครับ ปรากฏว่า 14 ปีก่อนนะครับ ในโดราเอมอนเล่ม 7 ที่ตีพิมพ์ตอนเดือนมีนาคมปี 1974 ในตอนที่ชื่อเหตุการณ์แปลกประหลาดในหมู่บ้านกลางป่าลึก ที่เปิดตอนมาเนี่ยข้างบ้านโนบิตะเนี่ยจะมีก่อสร้างเสียงดังโดรามี่จังเนี่ยก็เลยพาบ้านโนบิตะไปหมู่บ้านทาคาอิแห่งนี้ เรียกว่าสุดยอดเลยนะ ที่ตอนเก่าร่วม 14 ปีแล้ว ก็ยังมีการเอามาใช้อ้างอีกครั้งด้วย แต่อย่างไรก็ตามแอนิเมชันภาคกำเนิดญี่ปุ่นจะทั้งตัวเก่าตัวใหม่นี่นะครับเขาก็ตัดคำพูดที่โนบิตะพูดว่าเคยมาที่นี่ออกไปหมดเลย ซึ่งก็เพื่อให้คนที่มาดูหลายๆคนไม่งงนั่นแหละ มาที่อันต่อมานะครับ อันนี้น่าจะดังที่สุดใน The Movie แล้วแหละ ก็คือภาคตะลุยอาณาจักรเมฆที่ตีพิมพ์เมื่อปี 1991 เดือน 10 ที่มีการโผล่มาของตัวละครที่เคยโผล่มาแล้วในฉบับปกติก็คือเจ้าคีโบนั่นเอง ซึ่งในภาคอาณาจักรเมฆเนี่ยนะครับคีโบเนี่ยก็จะมีบทบาทสำคัญมากอย่างที่เรารู้กัน แต่สำหรับคนที่เคยดูแต่ The Movie อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่รู้จักคีโบนี่ก็ได้ทำให้เขามีการเขียนหมายเหตุไว้เลยว่า ถ้าอยากรู้ว่าคีโบมาจากไหนอ่ะให้ไปอ่านรวมเล่มฉบับ 33 นะครับ และไม่ใช่แค่คีโบเท่านั้นนะครับ ในอาณาจักรเมฆเนี่ยมีการอ้างอิงถึงตอนเก่าอีก 2 ตอนด้วย ก็คืออันแรกจะเป็นเมื่อ 13 ปีก่อน ในปี 1978 ในรวมเล่ม 17 นะครับ จะมีตอนที่มีชื่อว่าไก่สนนกโดโดชั่วนิรันดร์ที่นกโดโดที่โนบิตะเคยช่วยไว้เนี่ยในตอนนี้เนี่ยนะฮะ ก็จะมาช่วยพูดให้พวกม่อนตอนประชุมกับชาวสวรรค์ด้วย แล้วก็อีกตอนหนึ่งที่ตีพิมพ์เมื่อปี 1984 อยู่ในรวมเล่ม 35 ตอนหอยแห่งหมู่บ้านดอนจาระ ที่โนบิตะเนี่ยเคยช่วยพวกคนตัวเล็กที่ชื่อฮอยเอาไว้ พวกคนตัวเล็กเนี่ยก็เลยมาช่วยพูดให้พวกโนบิตะในภาคแดนสวรรค์ด้วยเช่นกัน ซึ่งมันก็เป็นการเอาตัวละครเก่าๆมาให้คนดูที่ตามอ่านมายาวนานคิดถึงแหละ เพียงแต่ตัวละครฮอยเนี่ยก็จะแอบงงหน่อยตรงที่ ไม่มีคำอธิบายเลยว่าเขามาจากไหน เพราะงั้นใครที่มาอ่าน The Movie ภาคนี้ครั้งแรกเนี่ยได้มีงงแน่ๆว่าพวกฮอยนี่มันใครวะ มาที่ The Movie ภาคต่อมานะครับก็คือภาคผ่าแดนเขาวงกตมันจะมีช่วงกลางเรื่องที่โดราเอมอนถูกจับตัวไป แล้วใจแอนก็พูดขึ้นมาว่า ใครจะยอมให้เพื่อนถูกจับตัวไปแบบนั้นได้วะ เราต้องช่วยเพื่อนเราเดี๋ยวนี้เลย และโซนิโอเนี่ยก็ถามว่าจะช่วยยังไงล่ะ โนบิตะก็ตอบว่า พวกเราเคยใช้ยานชูชีพอวกาศมาแล้วไง ซึ่งไอ้ที่ว่าเคยใช้เนี่ยนะครับ ก็เป็นการอ้างอิงถึง The Movie ภาคตะลุยดาวต่างมิติ โดยในภาคนั้นนะฮะ พวกโนบิตะเนี่ยใช้ยานชูชีพลำเนี้ยไปช่วยพวกจิปโป โดยที่โนบิตะก็เสนอให้ทุกคนไปด้วยกัน แล้วใจแอนเนี่ยก็พูดประโยคที่คล้ายก่อนหน้านี้ด้วยก็คือเขาพูดว่า เราจะไม่สนเพื่อนที่กำลังขอความช่วยเหลือได้ยังไงล่ะวะ ก็ถือว่าเป็นการ self homage ที่เจ๋งไปเลยนะ และที่จริงในภาคฝ่าแดนเขาวงกตเนี่ยนะครับ จะมีการอ้างอิงถึงอีกอันนึง ที่ทำให้หลายคนในตอนนั้นเนี่ยงงกันเยอะเลยด้วย ก็คือตอนช่วงเกือบท้ายเรื่องนะครับที่โดราเอมอนพัง แล้วก็ถูกโยนทิ้งลงทะเล และโนบิตะเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่า เขาเคยใช้มินิโดราเพื่อซ่อมโดราเอมอนมาก่อนหน้านี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ว่าเนี่ยนะครับ มันก็คือเมื่อ 3 ปีก่อน ในเดือนตุลาคมปี 1989 ตอนที่ชื่อโดราเอมอนป่วยหรอ ได้ถูกตีพิมพ์ลงในนิตยสารรายเดือน ซึ่งตอนนั้นโดรามี่จังเนี่ยก็ใช้แสงย่อส่วนมินิโดราให้เข้าไปช่วยซ่อมโดราเอมอน แต่ทีนี้ปัญหาก็คือ The Movie ภาคเขาวงกตนี่นะครับ ตีพิมพ์ครั้งแรกก็คือตอนสิงหาปี 1993 แต่โดราเอมอนตอนป่วยหรอเนี่ยมันจะอยู่ในฉบับรวมเล่ม 45 ที่วางขายตอนปี 1996 แทน ก็คือฉบับรวมเล่มมันจะมาหลัง The Movie ภาคนี้3 ปี เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่คนที่อ่านโดราเอมอนฉบับรายเดือนเท่านั้น ถึงจะเข้าใจการอ้างอิงนี้ได้ ในขณะที่คนส่วนใหญ่ที่อ่านแต่รวมเล่มเนี่ยก็จะงงกันว่าโนบิตะเนี่ยมันเคยไปใช้มินิโดราตอนไหนวะ นี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่ในเวอร์ชันแอนิเมชันของ The Movie ภาคนี้เนี่ยเขาก็ตัดคำพูดที่โนบิตะเนี่ยพูดว่าเคยใช้มินิโดราออกไปเลย แล้วก็แทนที่ด้วยการที่อยู่ๆโนบิตะก็หัวใสฉลาด mega clever พูดขึ้นมาเฉยเลยว่าเจ้านี่แหละน่าจะซ่อมโดราเอมอนได้ ก็คือแบบ random ขึ้นมาอย่างนี้เลย ก็นะฮะพอการตีพิมพ์มันไม่ต่อเนื่องกันเนี่ยมันก็จะมีฉากที่ดูฝืนๆแบบนี้อยู่บ้างแหละ มาที่อันต่อมานะครับ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรมากหรอก เพราะมันก็บอกแหล่งอ้างอิงตรงๆเลยนะ แต่ก็รู้สึกน่ารักดีก็คือ ในภาคตะลุยเมืองตุ๊กตาไขลานนะครับ ตอนใกล้จะจบเรื่องเนี่ย ที่พวกใจแอนถูกโจรแหกคุกนี่ไล่ตามอ่ะ ใจแอนเลยขอระเบิดกับโดราเอมอน แต่ม่อนไม่มี ก็เลยเอาปืนตุ๊บป่องให้แทน ซึ่งม่อนก็พูดตรงๆเลยว่าเนี่ยเป็นปืนที่เขาได้มาจาก The Movie ภาค Galaxy Express ซึ่งปืนตุ๊บป่องเนี่ยพอใช้แล้วก็จะทำให้ศัตรูกลายเป็นเหมือนลูกโป่ง แต่ในความเป็นจริงนะครับ ปืนเนี่ยตอนภาค Galaxy Express เนี่ยมันไม่ได้ชื่อปืนตุ๊บป่องนะ แต่มันก็เป็นปืนลูกโม่6นัดปกติแบบนี้เลย ซึ่งที่เขาเปลี่ยนเนี่ยก็อาจจะให้เพื่อมันเข้ากับเนื้อหาของภาคตุ๊กตาไขลานเนี่ยนะ ที่พวกโนบิตะจะไม่ใช้ปืนลมหรือช็อตไฟฟ้าในป่าเลย เพราะพวกพืชบนดาวเนี่ยก็จะมีเจตจำนงของตัวมันเองทำให้พวกโนบิตะเนี่ยไม่อยากจะทำร้ายมัน ซึ่งก็แสดงถึงความมีน้ำใจของโนบิตะ และก็ปรับเนื้อหาให้เข้ากับบริบทได้ดีด้วย มาที่อันสุดท้ายนะครับก็คือใน The Movie ภาคล่าโจรปริศนาพิพิธภัณฑ์ของวิเศษที่ตีพิมพ์ลงนิตยสารเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2013 โดยจะมีฉากที่โนบิตะเนี่ยชี้ไปที่หุ่นยนต์หมาจิ้งจอกแล้วก็พูดว่าเฮ้ยอันนี้ฉันรู้จักโดราเอมอนเคยเอาอันนี้มาให้ฉันคำถามก็คือโนบิตะเนี่ยเคยใช้อันนี้เมื่อไหร่ก็เมื่อ 28 ปีก่อนนะครับในเดือน 6 ปี 1985 ในหนังสือฟูจิโกะคอมพลีทเล่ม 16 ตอนหุ่นยนต์แปลงร่างจะมีเจ้าหุ่นยนต์จิ้งจอกเนี่ยโผล่มาครั้งแรกซึ่งก็แสดงว่าโนบิตะเนี่ยก็ความจำดีๆนะยังอุตส่าห์จำได้ขนาดนั้นแต่พอ The Movie ภาคนี้เป็นแอนิเมชันนะครับก็ตามเดิมเลยที่ต้องตัดคำพูดนี้ออกไปเพื่อให้คนดูเข้าใจง่าย สุดท้ายนี้นะครับโดราเอมอนเนี่ยมักจะถูกมองว่าเป็นตอนเดี่ยวๆแต่ในความเป็นจริงเนี่ยเรื่องราวหลายตอนก็มีความเชื่อมโยงกันโดยบางตอนเนี่ยก็ดึงมาจากตอนในอดีตมาใช้บางตอนเนี่ยก็มีเรื่องราวต่อออกนอกหนังสือปกติด้วยแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าการทำงานของเวลาในจักรวาลเรื่องนี้มันเป็นยังไงนะแต่ทุกตอนมันก็เชื่อมโยงกันได้อย่างลงตัวเลยแหละซึ่งถ้าเกิดใครที่แบบไม่ได้ดูครบทุกสื่อเวลามีการอ้างอิงถึงตอนเก่าๆแบบเนี้ยก็อาจจะมีงงก็ได้ก็ลองมาหาอ่านดูตามที่คลิปนี้บอกก็ได้นะครับเผื่อจะรู้สึกสนุกขึ้นมั้งอี